คะสำหรับใครที่ฟังวิทยุเราอยู่วันนี้ฟังเพลงเพราะๆพร้อมกับการพูดคุยกับศิลปินของเราด้วย อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกับโต Saksit นั่นเอง อัลบั้มชุดที่ เก้า แล้วนะคะ ติดตามกันได้ละกัน แล้วก็รวมถึงใครที่กำลังออนไลน์กับเรานะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ฟังกันได้แบบทั่วโลกเลยค่ะ
Smart. Get feel good.
นะคะอย่างที่บอกกันไว้ว่าวันนี้เราจะมาพร้อมกับหนุ่มโต Saksit และอัลบั้มใหม่ล่าสุดด้วยนะคะต้อนรับโตด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชัดเจนนะคะวันนี้
ครับ
ฟังกันแบบทั่วประเทศเลยนะคะกับเจ็ดสถานีของเรา
ครับผม
ยี่สิบหก จังหวัดทั่วประเทศแล้วก็รวมถึงใครที่คลิกฟังผ่านทางดับเบิลยูดับเบิลยู
โอ้โห
ดับเบิลยู ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอชด้วย
ขอสวัสดีชาวสมาร์ททั่วประเทศนะครับ
โอ้หมดเลยนะเชียงใหม่พิษณุโลกนครราชสีมาอุดร
แน่ นี่ทุกภาคเลยเนี่ยครับ
เยอะนะคะ
นี่แม่งไม่รู้จะพูดสวัสดีเจ้าหรือสวัสดีเด้อแบบสวัสดีเด้อคือพูดไม่รู้จะพูดภาษาเหนือภาษาใต้หรือภาษาอีสานดีเพราะมันครบทุกอันนี่ครับ
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้เราได้ฟังพร้อมกันแล้วก็หลายๆคนนะคะกำลังติดตามโตกันอยู่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เรามาถึง
ก็ครับผม ครับ
Smart Get Feel Good ก็
อืม
อัลบั้มนี้อัลบั้มที่เก้าแล้ว
ครับ
แอด ไนน์ ค่ะ
ครับ
คำถามค่ะอยากจะรู้เหลือเกินทำไมอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่เก้าแล้วก็ทำไมต้อง แอด ไนน์ คะ
At Nine เนี่ยเป็นชื่อของคอร์ดครับ แล้วก็อัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มชุดที่เก้าในปีที่เก้าของของผมในวงการเพลงนะครับ ก็เลยอยากจะเอาคำว่าเก้าเนี่ยมาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มก็เลยเป็นโต
อืม
At Nine ครับผม
นะคะ แอด ไนน์ ด้วยซึ่งอัลบั้มนี้คุณผู้ฟังเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะได้ฟังมาเอ่อหลายเพลงแล้วล่ะนะคะโดยที่ขออนุญาตนะเป็นการแนะนำทีละเพลงเลยก็ได้
ครับ ได้เลยครับ
อ่านะคะอย่างแทร็กแรกเลยเพลงกั๊ก
ได้ฟังกันอยู่แล้ว เพลงนี้เคยได้ฟังกันทั่วประเทศน่าจะได้ฟังกันอยู่แล้วครับ เพลงกั๊กครับ
นะคะเป็นจังหวะสนุกสนาน
ใช่ เป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
อืม
แต่ก็จะบอกสนุกสนานหน่อย ก็จะบอกว่าเธอได้แต่กั๊กตลอดแต่ฉันก็ยังยอมถูกกั๊กแหละ เออ เพราะว่าโดนก็ก็ยังก็ก็รักเธออะก็โดนกั๊กก็โอเค อะไรเงี้ย
อ่าก็โอเคอ่ะอ่า
ประมาณนั้นก็โอเค ก็โดนกั๊กก็ได้อะไรเงี้ย
นะคะแล้วก็ซิงเกิลต่อมาที่เราได้ฟังกันก็คือโลกที่มีเธอ
ใช่ โลกที่มีเธอครับ โลกที่มีเธอเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากนะครับ เพลงนี้ก็จะบอกว่ามีประโยคเด็ดอยู่ที่โลกที่มีเธอมันดีแบบนี้ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังอยากจะบอกรักผู้หญิงหรือว่าอยากจะขอบคุณคนนี้เนี่ย
อืม
ผมว่าการบอกบางทีการบอกว่ารักเธอเนี่ยมันก็มันก็แบบเพลนๆนะ แต่ถ้าเกิดการบอกว่าโลกที่มีเธอมันดีแบบนี้นะมันจะดูแบบโรแมนติกขึ้นนิดนึง
โรโรแมนติกด้วยอ่ะลองไปใช้ดูนะเหมือนเป็นการแบบเขาเรียกอะไรเริ่มต้นเริ่มรักก่อนแอบชอบแอบปิ๊ง
ลองใช้ดูลองใช้ดูอ่า ครับ ใช่
แล้วก็ต่อมาด้วยแบบ
ต่อมาด้วยโลกที่มีเธอ คือกักก่อน กักไปกักมาอะรักกันแล้วก็กลายเป็นโลกที่มีเธอคืออ๋อเป็นแฟนกันแล้วโลกที่มีเธอมันดีแบบนี้นะอ่า
นะคะแล้วก็ซิงเกิลต่อมาที่เราจะได้ได้ยินกันบ่อยมากยิ่งขึ้นและต่อจากนี้แล้วนะคะก็คือซิงเกิลที่บอกว่าเหตุการณ์ความไม่สงบของเรา
ครับผม ใช่นี่คือซิงเกิลล่าสุดของผมครับ ซิงเกิลที่สาม ซึ่งเพลงนี้เนี่ยแต่งมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละ พอเราคบกันจากโลกที่มีเธอเนี่ย เพลงที่สามก็จะบอกว่าคบกันเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ ถ้าเกิดแบบถ้ารู้ว่าในที่สุดจะต้องดีกันเนี่ยจะทะเลาะกันทำไมก็เป็นที่มาของเหตุการณ์ความไม่สงบของเราครับแน่
นี่เพลงนี้อยากให้ได้ฟังนะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะได้ฟังกันด้วยอ่านะคะแล้วก็ในแท็กต่อไปคือวันนี้จริงๆคืออยากจะมาแนะนำให้ได้รู้จักเกือบเกือบทุกๆเพลงเลยแหละนะคะเพราะว่าจริงๆอยากให้เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นปีใหม่ใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสแล้ว
เปิดให้ฟังด้วยครับ ใช่ครับผม ครับ ครับ
ของขวัญที่อย่างนั้นว่าเป็นคนหนึ่งคนนะที่เคยใช้เหมือนกันคือซื้อซีดี
อือฮึ ใช่
ให้เป็นของขวัญ
แล้วผมอยากจะบอกเลยนะว่า คือสมัยเนี้ยคือวัยรุ่นไม่ค่อยอาจจะแบบรุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยได้ซื้อซีดีกันแต่ซีดีเราทำเป็นแบบของสะสมนะเราทำอย่างดี packaging อย่างดีปกอย่างดีที่สำคัญเลยนะครับ สมัยนี้เนี่ยเราจะได้ยินแต่เพลงแบบอกหักเพลงแบบ ฉันช้ำเธอทำไมทิ้งฉันฉันเจ็บฉันฉันนู่นฉันนี่อ่ะ รับรองว่าเพลงของผมเป็นเพลงรักในแง่บวกครับคณะนั้นเนี่ย
เพลงรักในแง่บวกแน่นอน
การที่จะซื้อแผ่นนี้ให้กับผู้หญิงคนคนหนึ่งแล้วร้องให้เขาฟังเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์การจีบติดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้ย่านี่นี่มันน่าสนใจตรงนี้แหละเนี่ยนะ
ไอ้ยา คือมันมีแต่เพลงแบบเพลงในแง่บวกคือผมว่าผมเชื่อว่าผมยังผมเชื่อว่ายังมีคนที่อยากจะฟังเพลงรักยิ้มยิ้มโรแมนติกอยู่เสมอครับผมถึงแม้แบบโอเคเพลงส่วนใหญ่ที่เราจะได้ยินกันเป็นเพลงอกหักก็ตามเนอะ
เออ อืม อืมนะคะอย่างเพลงนี้เหตุการณ์ความไม่สงบของเราเนี่ยคุณผู้ฟังคือจะบอกว่าเป็นแนวเพลงแบบยังไงงอนงอน
ครับ เป็นเพลงที่บอกว่าเป็นเพลง เป็นเพลงสำหรับผู้ชายส่งให้ผู้หญิงเวลาเขางอนนะครับคือจะบอกว่าฉันยินดีที่จะดูแลเธอเหมือนเดิมนะดูแลยินดีทำให้ทุกอย่างเลยแต่เธองอนอยู่ก็เลยทำไม่ได้อ่าก็ดีกันเถอะ
ให้ฟังซาวนิดนึงดีกว่า แค่ซาวนี่แบบดนตรีซาวเปียโนจังหวะอ่า
มันก็จะแบบ ใช่ก็จะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วสนุกสนุกหน่อย
เพลงนี้คืออารมณ์แบบประมาณแบบว่าถ้าเรารู้สึกงอนกันเนี่ย
ครับ
คือเหมือนแบบความรักอะเริ่มต้นมันก็ต้องมีบ้างเนาะ
ใช่ครับ
นะคะเพลงนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้เลย
ใช่ถูกต้อง
เท่ากับเพลงนี้นี่เข้าหมดทุกทุกเขาเรียกทุกมูดอารมณ์เลยนะ
ใช่
นะคะโอ้โหเพลงนี้น่ารักมากนะคะอยากให้ได้ฟังกันเดี๋ยวได้ฟังเต็มๆแน่สำหรับเพลงนี้นะคะเพลงต่อมาดีกว่าซิงเกิลต่อมาค่ะแท็กที่ห้าด้วยให้เรามองกลับมา
ทรัคที่ ใช่ครับเพลงนี้บอกว่าในเมื่อเราทะเลาะกันแล้วเนี่ยผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมทำเพราะอยากจะให้แบบเวลาคนคบกันแล้วแบบเกิด ทะเลาะกันอะทำไมเรามีแต่เพลงที่แบบอกหักแล้วค่อยมีเพลงอะทำไมเราไม่มีเพลงป้องกันไม่ให้เขาอกหัก
อืม เพลงป้องกันไม่ให้เขาอกหัก
ถูกไหมเพลงให้เรามองกลับมาก็คือคนเราคบกันน่ะมันก็ต้องมีสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีบ้างแต่เมื่อถึงเวลาทะเลาะกันน่ะก็ เวลาเวลาที่แบบจูนจะเลิกกันเวลาที่แบบจะไม่ไหวแล้วอ่ะก็อดทนแล้วก็กลับไปมองสิ่งที่ดีคือ คนทนทุกคนก็มีส่วนที่ไม่ดีแหละแต่ถ้าเกิดคุณที่มองสิ่งที่ดีๆเนี่ยผมว่ามันจะทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกันแบบอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ
อื
น่า
มนี่นะคะแล้วก็ยังไม่พอปิดท้ายด้วยแทร็กที่หกดีกว่า
ครับ
วันนี้ทำเลย
วันนี้ทำเลยก็คือบอกว่าให้วัยรุ่นเนี่ยวันนี้ไม่ว่าคุณอยากฝันอยากทำอะไรอยู่นะครับวันนี้เริ่มทำเลยอย่ารอพรุ่งนี้ไม่งั้นพรุ่งนี้ก็ไม่มาถึงสักทีอ่ะ
อ๋ออืม
ถูกว่า ใช่ครับ
นี่นะคะจะบอกว่าเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟังแล้ว ให้อะไรมากกว่าที่คิดเยอะอะ
ใช่โอ้ขอบคุณครับ
คือไม่ไม่ได้เศร้าไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า เขาเรียกอะไรจะแบบคือรู้สึกมีความสุขกับการฟังเพลงของโตในทุกๆอัลบั้มอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
แต่ว่าอัลบั้มนี้อัลบั้มที่เก้า add ไนน์ นะคะเป็นอันหนึ่งอัลบั้มที่รู้สึกว่าอยากให้หลายๆคนเนี่ยได้จับจองเป็นเจ้าของกัน
ขอบคุณครับแม่เป็นอัลบั้ม
นะคะแม็ก ก้าวหน้าก้าวหลังไง
ใช่คือผมใช่คือแบบอ่าปีที่เก้าแล้วก็ชุดที่เก้าเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่อยู่มาเก้าปี
อืม
อัลบั้มเนี่ยผมมีความสุขแล้วก็มันก็เป็นตัวตนของผมในปีในเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าก็ขอบคุณที่โตมาด้วยกันแล้วก็อยากให้แบบโตกันต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับติดตามผลงานเพลงของเราต่อไปเรื่อยๆครับ
อืมเนี่ยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้ติดตามกันแน่นอนซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจากที่เอ่อเอาอย่างนี้ได้ไหมอยากให้โตได้ร้องเพลงหนึ่งเพลงในอัลบั้มสดๆอยากเลือกเป็นเพลงเพลงไหนคะ
ได้เลยครับ โลกที่มีเธอแล้วกันครับขอบคุณทุกคนแล้วกันครับ
โลกที่มีเธอ นะคะวันนี้เราจะได้ฟังสดๆด้วยหนึ่งเพลงในอัลบั้มนี้นะคะจาก แอดไนน์ โตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ครับขอมอบให้กับชาว Smart Get Feel Good นะครับทั่วประเทศนะครับ และคำตอบนั้นคือเธอใช่ไหมที่ทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนไปจนวันนี้เหมือนใหม่ เธอทำให้ฉันคิดว่าโลกนี้นั้นสดใส ขึ้นมากมายเมื่อใจของฉันมีเธออย่างนี้ โลกที่มีเธอมันดี แบบนี
ว้าว
้ ไอ้ยา ขอบคุณครับ
จะบอกว่าเพราะอ่ะนะคะฟังเพลงก็เพราะนะคะร้องสดๆก็เพราะเหมือนกัน
นั่นไง ผมบอก อย่าลืมนะครับที่ผมบอกแล้วนะครับถ้าเกิดซื้ออัลบั้มนี้ให้กับผู้หญิงในวันปีใหม่มีเปอร์เซ็นต์จีบติดมากขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่ต้องซื้อนะคุณฟัง
มีขายแล้วที่ บี ทู เอส ทุกสาขาทั่วประเทศ
แล้วก็เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าช่องทางการติดตามดีกว่าสำหรับการดาวน์โหลดทุกๆเพลงเลยของโตนะคะ
ครับ ได้ครับผม คุณสามารถติดตามโตได้นะครับที่ facebook dot com slash โต Saksit นะครับ T O R S A K S I T นะครับหรือว่า Twitter Instagram ก็ชื่อเดียวกันสามารถดาวน์โหลดได้ที่ iTunes หรือว่าเข้าไปที่ดอกจันเก้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าครับผม
ดอกจันเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแล้วก็ความพิเศษมากกว่านั้นอย่างที่อย่างนั้นบอกไปว่าอยากให้คุณเนี่ยได้หาซื้อซีดีของโตนะคะอัลบั้มนี้
เจ็ดเก้าเก้า
แอดไนน์เป็นของขวัญคริสต์มาสก็ได้นะ
ครับผม ครับผม
ของขวัญให้กับคนที่คุณรักนะคะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปกติซื้อซีดีเฉยๆ
ก็
ก็จะเป็นราคาปกติแต่ว่าตอนนี้เขามี gift set ด้วย
ใช่เราจะเราจะมี gift set เพิ่มอีกนิดนึงแต่เรามีเสื้อยืดแถมด้วย
นี่
นี่คือเราผมอย่างที่ผมบอกว่าซีดีเราทำแบบอย่างดีเพื่อเป็นการสะสมนะครับ
อืมอันนั้นแนะนำนะคะซื้อสองอันแล้วก็ใส่มาเป็นคู่เป็นแฟนกันอ่า
นะ ไอ้ยาไอ้ยา
โอ้โห รับรองนะคะต้องแบบว่า ได้แน่นอน
นะ เฮ้ยอังครับ
ได้ความรักได้ความรักกลับไปแน่นอนได้ความรักกลับไปแน่นอนนะคะยังไงฝากไว้ด้วยละกันเดี๋ยววันนี้งั้นอยากให้โตเรื่องหนึ่งเพลงที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังกัน
พูดให้จบครับ ครับ ดีมากครับ ครับผมวันนี้ตัวขอแนะนำเพลงเหตุการณ์ความไม่สงบของเรานะครับให้กับชาว
อืม
Smart Get Feel Good ทั่วประเทศฟังกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกคนเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีงอนกันบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ในเมื่อคุณรู้ว่าคุณวันหนึ่งคุณก็ต้องดีกัน ก็ดีกันซะวันนี้เลยครับ อย่างอนกันเลยมันเสียเวลาครับ
นี่นะคะ วันนี้ขอบคุณโต๋ด้วยละกันนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ยังไงฝากเรื่องของคอนเสิร์ตสักนิดนึงเพราะว่าเก้าแล้วเก้าปี
ครับผมอ๋อ ได้
มีความพิเศษเกิดขึ้น
ปีนี้เป็นปีที่เก้านะครับ ที่สำคัญเลยก็คือชาว Smart Get Feel Good ทั่วประเทศนะครับ ปีหน้าเป็นปีที่ สิบ ของผมในวงการนะครับ ผมจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ที่ Impact Arena นะครับ คอนเสิร์ตนี้เต็มที่แน่นอน ชื่อคอนเสิร์ตว่า The Piano Man Concert นะครับ อย่าลืมที่จะมากันให้ได้นะครับ ทั่วไม่ว่าจะคุณจะอยู่เหนือใต้หรือว่าอีสานนะครับ อยากให้มาให้ได้ เต็มที่แน่นอนเพราะมัน สิบ ปีนานๆทีเราจะได้มาเจอกันคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนี้นะครับ อย่าพลาดนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคม เปิดขายวันแรก เปิดขายบัตรวันแรกวันเด็กครับ สิบเอ็ด มกราคมครับ
นะคะจะเจอกันได้แล้วกันเตรียมตัวแล้วกันเตรียมตัวสะสมเงินแล้วเดี๋ยวไปซื้อกันนะคะ ซื้อบัตรกันได้เลยนะคะ สิบ มกราคม แล้วก็ไปเจอกันด้วยนะคะ กับ The Piano Man กับโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยี่สิบสาม มีนาคม Impact Arena นั่นเองนะคะ
ครับผม
เมืองทองธานีวันนี้ขอบคุณโตด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็